ถ้าจะนอนสมาธิได้ไหมคะ หรือว่าทำได้แค่นั่งอย่างเดียว เอาแบบนี้นะคะ เอาแบบที่ง่ายเลย แล้วก็เอาตามสะดวกและตามอัธยาศัยของคุณเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคำว่านั่งสมาธิเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้คำว่านั่งเนาะ หรือว่าเอาทางสายพุทธเลยนะคะ พระพุทธเจ้าท่านก็จะสอนนั่งสมาธิมากกว่าสอนนอนสมาธินะคะ แต่ในยุคนี้เนี่ยมันอาจจะนอนสมาธิก็ได้นะ คุณก็ลองดูว่าเวลาที่คุณนั่งสมาธิกับนอนสมาธิ เปรียบเทียบกันดูด้วยตัวเองเลยนะคะ ดูจากผลลัพธ์ว่าใจคุณอิ่มใจคุณฟู คุณสามารถ manifest ได้ไหม คุณนอนแล้วคุณรู้สึกดีได้ไหม หรือว่าคุณนั่งคุณรู้สึกดีกว่านอน อะไรที่ทำแล้วดีได้ผลลัพธ์ดีกว่านะคะ คุณควรเลือกทำสิ่งที่มันดีกว่า เพราะมันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า และคุ้มค่ากับเวลาที่คุณทำไปค่ะ จะนอนหรือจะนั่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยสำหรับครูปาติสนะคะ ก็จะนั่งสมาธิวันละ 2-3 รอบนะคะ ส่วนตอนนอนที่เราจะหลับไปเลยเนี่ยนะคะ เราก็จะทำสมาธิแล้วก็หลับไปค่ะ เราจะแยกออกจากการฝึกสมาธิที่เราฝึกเป็นประจำนะคะ ตามนี้เลยค่ะ